สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมภูมิรพีอนันทสิงห์ในรายการ BMC Station นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ ฐานบัญชาการของเราเองนะฮะซึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของนะครับภาวะโรคระบาดนะฮะซึ่งในวันนี้ครับ ความน่าสนใจของเรานะครับอยู่ที่ แขกรับเชิญของเรานะฮะซึ่งได้คุยกันมาแล้วนะฮะตั้งแต่เทปแรกครับท่านผู้นี้ เป็นทั้งอาจารย์ เป็นทั้งนักแต่งเพลงนะฮะ เป็นทั้งผู้มีจิตใจ ที่ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ และไม่เท่านั้นครับ ท่านผู้นี้ ยังเป็นทูตวัฒนธรรมนะครับทำหน้าที่ให้กับประชาคมโลกของเราอีกด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมนะฮะ สืบเนื่องจากเทปที่แล้วครับอันนี้จะเป็นตอนที่2ดำเนินรายการโดยผมเองครับเรายังคงอยู่กับ อาจารย์จุ้งหรือดร.จุ้งนะครับดร.ณัฐนนตราเที่ยงธรรมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ขออนุญาตนะฮะเรียก จากเทปที่แล้วนะครับนะฮะก็เลยทราบว่าทางอาจารย์เนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่ จะมีนะครับภารกิจทางด้านการสอนใช่ไหมครับในเรื่องของการเป็นนักวิจัย
ค่ะ
นะครับรวมถึงอาจารย์ก็ยังเป็น ยังอยู่ในองค์กรการกุศลอีกมากมายครับซึ่งในเทปนี้ครับผมจะขออนุญาตมาเจาะลึกในส่วนของเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมของอาจารย์ครับผม
ค่ะ
ในองค์กรแรกครับอาจารย์ จากที่อาจารย์ใส่มาเลยครับตอนนี้นะฮะเปลี่ยนชุดมาแล้วครับสวยสดงดงามมากนะฮะเป็นชุดคล้ายๆกับนางงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ สัญลักษณ์นี้ครับอาจารย์ UNIPA มีที่มาอย่างไรครับ
ค่ะ UNIPA ย่อมาจาก The United Nations Inter-Pacific Association เป็น
ครับ
องค์กรสหประชาชาติภูมิภาค Inter-Pacific ค่ะ ผู้ก่อตั้งคือท่านดร. Professor Dr. มูฮัมหมัดไฮเดอร์อาลีค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติให้เป็นทูตประจำประเทศไทยขององค์กรยูนิป้าเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อเดือนกันยายนปีนี้ค่ะค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนขององค์กรนี้ครับวัตถุประสงค์ขององค์กรเนี่ยจัดตั้งมาเพื่อ ภารกิจใดครับอาจารย์
ค่ะ วัตถุประสงค์หลักขององค์สหประชาชาติภูมิภาคอินเตอร์แปซิฟิกนี้นะคะ หลักๆก็คือเรื่องของการสร้าง สันติภาพนะคะ
ครับ
และการปกป้องสิทธิมนุษยชน โดยการลด
อืม
ความขัดแย้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ สร้างความผาสุกให้กับมวลมนุษย์นะคะ
ครับ อืม
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ ก็ จะทำหน้าที่ในการ สร้างสันติภาพความเป็นดีอยู่ดีของคนไทยนะคะลดความขัดแย้งนะคะไม่ให้เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ภารกิจของอาจารย์ในส่วนของตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นองค์กรหลักค่ะ ค่ะนอกจาก จุดประสงค์หลักของ สหประชาชาติที่ว่าด้วยเรื่อง
ครับอาจารย์
การปกป้องสิทธิมนุษยชนและการสร้างสันติภาพนะคะก็จะมีเรื่องของทรัพยากรหลักๆและสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างที่ท่านทราบ ได้มีการประชุมสมัชชาโลกเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะวิกฤตภาวะโลกร้อนนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งประเทศไทยเป็น1 ใน 5ที่ได้รับคัดเลือกจากองค์กรสหประชาชาติ
อืม ครับครับ
เข้าร่วมประชุมทุกวันนี้นะคะก็เป็นผู้บริหารเป็นกรรมการผู้บริหารด้านการเงินขององค์กรปูลากำปงนะคะ
ครับ อืม
เป็นมูลนิธิปูลากำปงเพื่อสันติสุขแห่ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่ง
ครับ
ท่านผู้อำนวยการของสมัชชาโลกที่ได้ส่งตัวแทนของประเทศไทยไปประชุมที่เมืองกลาสโกว์ประเทศอังกฤษ
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ ท่านได้ ให้ทางนี้เป็นผู้ประสานงานกับทางองค์กรสหประชาชาติแปลเอกสารวิชาการทางด้านภาวะโลกร้อนวิกฤตภาวะโลกร้อน
อืม ครับอาจารย์ ครับผม
และก็วิกฤตทางด้านนิเวศวิทยาซึ่งเป็นสิ่งที่ทางประชาคมโลกเนี่ยได้ให้ความสนใจ
อืม ครับ
และจะทำการต่อเนื่องในการที่จะมีการประชุมกันทุกปีนะคะ
อืมโอ้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 26 ครั้งหน้าปีหน้าเป็นครั้งที่
ครับผม
27
อืมโอ้ซึ่งเหมาะสมเลยครับกับอาจารย์เพราะอาจารย์เองก็เป็นนักวิจัยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ได้ศึกษาร่ำเรียนมาทางด้านทางการเงินหรือไฟแนนซ์โดยตรงเลยดังนั้นอาจารย์ก็สามารถนำความรู้ความสามารถตรงนี้มาใช้ช่วยมนุษยชาติด้วยอยากให้อาจารย์ขยายความในส่วนของคำว่าปูลังกำปงสักนิดหนึ่งครับอาจารย์มีความหมายว่าอะไรครับตรงนี้
นะคะ ค่ะ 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 ค่ะจบการเงิน ค่ะ อ๋อปูรังกระปงเป็นภาษาใต้นะคะแปลว่าสันติสุขที่ยั่งยืน
ครับ ครับผม อ๋อ
ค่ะเพื่อ ความสันติสุขสร้างความสันติสุขให้กับ คนไทยค่ะ
อ๋อให้กับคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เองนะในปีหน้าก็จัดที่
ปีหน้าเนี่ยทางสมัชชาโลกขององค์กรสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
จะมีการจัดประชุมครั้งที่ 27 COP ครั้งที่
ครับ
27
ครับอาจารย์
ที่ประเทศจีนนะคะเดือนเมษายนค่ะ
ที่จีนนะครับ โอเคครับอาจารย์เมื่อสักครู่นี้เป็นในส่วนของนะครับภารกิจนะฮะของสององค์กรนะครับคราวนี้ตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของสายสะพายอยู่อาจารย์ครับด้านหน้าของเราครับอาจารย์เป็นองค์กรอะไรครับที่อาจารย์ได้รับความ
ค่ะ ค่ะ
ไว้วางใจให้รับผิดชอบดูแลครับ
ค่ะ ที่ท่านเห็นนี่นะคะเป็นสายสะพายขององค์กรสันติภาพโลกและการพัฒนานะคะ
อืม
ทาง The Institute of Peace and Development นะคะท่านผู้ก่อตั้งคือท่านดร.มูฮัมหมัดไทเฮียร์
ครับ
ทับซุงค่ะค่ะ
อืมครับผม
องค์กรนี้ได้รับการจดทะเบียนจากสหประชาชาติเมื่อปี 2007 ค่ะค่ะ
ครับ 2007 นะครับผมภารกิจที่อาจารย์ได้รับครับตั้งแต่แรกเนี่ยคืออะไรครับแล้วทำไมอาจารย์ถึงได้รับคัดเลือกเข้าไปอยู่ในงานไปอยู่ในส่วนตรงงานตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่า มีประวัติการ ทำงาน ช่วยเหลือสังคมนะคะมาเป็นเวลานานคือเป็น
อืม
กรรมการเป็นผู้บริหารของมูลนิธิเนี่ยค่ะค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนท่าน
ครับ อืม
พระธรรมทูตแล้วก็ท่าน
อ๋อครับ
มีสามเณรด้วยค่ะที่วั
โอ้
ดอาวุธวิมุตสิการามนะคะ
โอ้ดีครับอาจารย์สาธุครับผมครับโอ้อาจารย์สอนในเรื่องของอะไรครับด้านศาสนาเลยอืม
ค่ะ สอนค่ะ ก็ทางด้านศาสนา สอนภาษาอังกฤษให้กับพระธรรมทูตนะคะแล้วก็พระสงฆ์แล้วก็เณรด้วยนะคะ
อ๋อครับ อ๋อคือ
ค่ะ
ให้นำหลักธรรมใช่ไหมที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมอาจารย์
ภา ษาอังกฤษนะคะสอนภาษาอังกฤษท่าน
ภาษาอ๋ออาจารย์สอนภาษาอังกฤษท่านแล้วก็ให้ท่านไปเผยแผ่
ค่ะ ค่ะ
โดยภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมครับอาจารย์
แล้วก็มีผลงานทางด้านศาสนาด้วยอะค่ะค่ะ
อื ม
ก็ เคยช่วยงานเป็น editor ของหนังสือพระหนังสือธรรมะนะคะค่ะ
ครับ อืมครับ
และทางองค์กรนี้นะคะ
เป็นบกเลยฮะ
ค่ะองค์กรนี้ก็คือวัตถุประสงค์หนึ่งนอกจากที่จะเป็นการสร้างสันติภาพให้โลกแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของศาสนาด้วยค่ะคือการมี
ครับ อืม
ศีลธรรมทางด้านศาสนาความสามัคคีทางด้านศาสนาของโลกอะค่ะ
อื มครับผมอันนี้องค์กรนี้จัดตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ค่ะ องค์กรนี้จัดตั้งอยู่ที่ประเทศเบลเยียมอะค่ะ
เบลเยียมอืม
ค่ะแต่ว่าท่านผู้ก่อตั้งเนี่ยท่านอยู่ที่อิสลามบัดปากีสถานนะคะ
ปากีสถานอืมอ๋อเป็นดินแดนแห่งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาเลย
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะเลยครับ
อันนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของสิทธิสตรีด้วยนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้เรื่องสิทธิสตรีเนี่ยค่ะเขา
อืม
มีกลุ่มที่สิทธิสตรีที่ทั่วโลกเนี่ยเข้ามาให้ความเห็น
ครับ
เข้ามาแก้ไขปัญหาของสิทธิสตรีนะคะ
ครับอาจารย์
ค่ะอันนี้ค่ะ
อืมครับคนนี้ อันนี้ ภารกิจอันนี้ของอาจารย์นี่ในส่วนของสายสะพายนี่กี่ปีครับอาจารย์
อ๋ออันนี้ปีนี้เพิ่งได้รับมานะคะ
อ๋อเพิ่งได้รับเหรอครับใหม่ๆเลยอืม
ค่ะ ค่ะเพิ่งได้รับใหม่ๆเลยค่ะ
แล้วต้องอยู่ในตำแหน่งนานแค่ไหนครับอาจารย์
ท่านให้ตลอดนะคะ
ตลอดเลยใช่ไหมครับโอ
ค่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะอันนี้จะเป็นทูตสันติภาพประจำประเทศไทยอะค่ะค่ะ
้ อืม อืมโอ้โหครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งภาระงานแต่จะเป็นแค่เสี้ยวเดียวนะครับเดี๋ยวยังจะมีต่อนะฮะหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะอู้ทำไมเยอะแยะขนาดนี้ยังไม่จบนะครับยังมีต่อครับต่อไปต่อกันเลยครับอาจารย์นะในส่วนของอีกหนึ่งองค์กรครับผมอาจารย์ยังนะครับอยู่ในส่วนของมูลนิธิวิถีไทยอีกด้วยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะขอเรียนว่ามูลนิธิวิถีไทยเนี่ย ก่อตั้งโดยท่านประธานมูลนิธิพลตรีวุฒิทองม่วงค่ะ
ครับ
ท่านเป็นราชองครักษ์ของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 รัชกาลที่ 10ค่ะค่ะ
อืม ครับผม
วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อหนึ่ง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ครับ
นะคะทุกอย่างที่เป็นไทยนะคะการกีฬากิจกรรมศิลปะวัฒนธรรม
ครับอาจารย์ โอ้โห
ทุกอย่างที่เป็นไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในประเทศไทยนะคะ
อื ม ครับ
ค่ะแล้ว3ก็เป็นการสนับสนุนการศึกษาแล้วก็เป็นการเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อื ม
ค่ะค่ะ
โอ้อันนี้ตำแหน่งที่อาจารย์ รับคือตำแหน่งอะไรครับ
ทุกวันนี้เป็น เลขาธิการและเป็นคณะกรรมการของมูลนิธินะคะ
โอ้เลขาธิการเลย มูลนิธิด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีอันนี้ก็คือเป็นภารกิจระยะยาวเหมือนกันหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่ามีหมดอายุไหมครับ
ค่ะ ระยะไม่มีค่ะทำต่อไปค่ะ
โอ้โห อาจารย์มีแต่
ค่ะทำตลอด
งานนะฮะงานยาวๆทั้งนั้นเลยครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นนอกจากนี้แล้วครับในส่วนของนี่แหละครับอาจารย์ในส่วนของที่การเป็นที่ปรึกษามูลนิธิ The Star of Siam
อืมค่ะ
ของ USA ครับอาจารย์
ค่ะมูลนิธิ The Star of Siam นี่ก็เป็นผู้ก่อตั้งก็เป็นท่านดรกนกพันธ์จุลกำพานะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ การ จัดการประกวดนางงามนะคะค่ะ
ครับอ๋อครับ
ค่ะ
โอ้ได้อยู่ครับอาจารย์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้อยู่อาจารย์มีสายสะพายเป็นอาจารย์มีสายสะพายสะสมไปเยอะเนี่ยรับรองมีประสบการณ์
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ได้ครับพูดถึงสายสะพายครับผมก็จะพาทุกท่านเข้าในเรื่องนี้ครับผมอาจารย์นี่ยังได้รับตำแหน่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความงามหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ
โดยซึ่งโดยตำแหน่งนี้นะครับผมอ่านให้ทุกท่านฟังเลยกันครับตำแหน่ง Miss Lady Thailand Nation USA แล้วก็ Miss Global Ecotourism The Philippines แล้วก็ Miss Thailand United Nation USA ขอเริ่มจาก Miss Lady Thailand Nation USA ก่อนครับอาจารย์
ค่ะตำแหน่งนี้ได้รับจากองค์กร The Star of Siam เนี่ยค่ะขอจาก
อื ม
ทางมูลนิธิที่อเมริกานะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อแล้วตำแหน่งนี้ครับแล้วต่อไปครับ Miss Global Eco Tourism The Philippines อันนี้เป็นมีเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะเป็นทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยวซึ่งได้รับมาจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ครับอาจารย์ อืม ครับอ๋ออันนี้ได้รับอาจารย์เขาได้รับตำแหน่งนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ ด้วยคุณสมบัตินะคะหนึ่งต้องสามารถสื่อสารให้กับ
อืม
ทุกคนในโลกนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะค่ะก็
อืมเรื่องการสื่อสาร
มีคุณวุฒิค่ะการสื่อสารค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วครับแล้วก็ในส่วนของ Miss Thailand United Nation USA เลยครับอาจารย์
นี้ก็เป็น องค์กรที่ ตั้งอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ
ครับ
ค่ะก็ด้วยคุณวุฒิเนี่ยค่ะต้องมี
อืม
ความสามารถในการสื่อสาร
อืม
นะคะเป็นทูตวัฒนธรรม นะคะแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทย ทุกอย่างที่เป็นไทยเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมของเรานะคะ
อืม อื
ค่ะ
มครับทราบมาว่าจากเทปที่แล้วนะครับอาจารย์ก็คือศึกษาร่ำเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วตำแหน่งพวกนี้เนี่ยอาจารย์ได้ตอนที่สมัยที่ทำงานอยู่ที่อังกฤษหรือว่าตอนที่กลับมาประเทศไทยครับ
ค่ะ ตอนกลับมาประเทศไทยค่ะ
กลับมาประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอเคโอ้ตำแหน่งเยอะนะอาจารย์นะนอกจากนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับนะฮะอันนี้เราพักเรื่องความงามกันไปบ้างนะครับคราวนี้เรามาดูกันฮะในส่วนของทางด้านสายบันเทิงอาจารย์ก็มีด้วยนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ เห็นนะครับหน้าหวานๆนี้นะครับนะมีสายสะพายนะครับ ท่านเป็นนักประพันธ์ครับและนักแต่งเพลงด้วยครับผมนะในส่วนของเพลงเทิดพระเกียรติใช่ไหมครับของรัชกาลที่10นะฮะและอาจารย์ก็ยังเป็นประธานสมาคมนักแต่งเพลงและบทกวีประจำประเทศไทยนะฮะหรือ
ค่ะ ค่ะ
Association of Universal Poet and Writer นะครับของ
ของเอล
ที่เอลซัลวาดอร์เลยครับอาจารย์โอ้อาจารย์แบบ
ค่ะ ค่ะ
worldwide มากนะครับอาจารย์ขอที่มานิดนึงอาจารย์อาจารย์อยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ค่ะซึ่งทางองค์กรของ จากประเทศเอลซัลวาดอร์นะคะ
ครับ
ประธานขององค์กรประเทศเอลซัลวาดอร์นะคะท่าน มาริน อากริบานอฟ
ครับ
รามอสค่ะ
ครับ
ท่านเห็นความสามารถนะคะว่าเป็นคนไทยที่
อืม
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเป็นนักประพันธ์เพลงไทยนักร้องเพลงไทย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ ซึ่ง องค์กรนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรมของโลกนะคะไม่ใช่แค่ของประเทศเอลซัลวาดอร์เท่านั้นนะคะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะก็เลยได้รับการแต่งตั้งจากท่านประธานให้เป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม อืม
ในการที่จะเผยแผ่วัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทย
ครับ
บทกวีไทยนะคะเพลงไทยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทยนะคะ
อืม ครับ
ที่จะให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงความงามของศิลปะของบทกวี
อืม อื
ของเพลงไทยที่เป็นหนึ่งในโลกนะคะไม่เหมือนใครค่ะ
ม อืมนั่นก็คืออาจารย์
ค่ะ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่ผมได้สัมผัสกับอาจารย์มาเมื่อไม่กี่นาทีเนี่ยฮะผมรู้สึกได้เลยว่าอาจารย์ไม่เคยทิ้งความเป็นไทยเลยนะฮะ
ค่ะไม่เคยทิ้งตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย
อาจารย์ อ่า ใช่
เล่นดนตรีด้วยค่ะดนตรีไทยค่ะ
อ๋อเหรอครับดนตรีไทยเล่นดนตรีอะไรครับอาจารย์
ดนตรีไทยเล่นขิมค่ะ
โอ้อาจารย์เล่นขิมเลย
ขิมแล้วก็ที่สองเนี่ยเล่นซอสามสาย
โอ้ซอสามสายด้วย
ยากที่สุดค่ะคิดว่าไวโอลินก็เล่นเล่นแต่ซอสามสายยากกว่าไวโอลินอีกค่ะ
ยากที่สุดครับอืมใช่ อืม ยากกว่าอาจารย์ซอสามสายจะมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
body ด้วย
โอ้ค่ะ
การจัดรูปทรงให้สวยงามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ
มีสาม้สายสีแล้วโอ้โห
ย
ยิ่งกว่าไวโอลินนะคะ
โอ้โหอาจารย์
ค่ะ แต่เป็นสิ่งที่จะสูญตอนนี้หาคนเล่นซอสามสายยากเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ยากมากครับในบ้านเราตอนนี้ที่จะเล่นแล้วได้เขาเรียกนะได้ของสุนทรียะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของการอนุรักษ์ได้กลิ่นอายของในยุคสมัยเก่า เพราะตอนนี้การตีความก็สำคัญใช่ไหมครับที่ผมพูดมาตรงนี้ผมกำลังจะบอกว่าในส่วนของทั้งกวีใช่ไหมอาจารย์แล้วก็เรื่องของเพลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันเป็นศาสตร์ใช่ไหมเป็นศาสตร์ ที่จะต้องเรียนรู้ไม่พออาจารย์ต้องฝึกทำการฝึกฝนด้วยทางด้านในเรื่องของทางด้านภาษาและก็เรื่องของการค้นคว้าข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งจากตรงนี้ครับอาจารย์จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลในเรื่องของทางด้านฉันทลักษณ์และทางด้านของดนตรี อาจารย์มีบทเพลงนะฮะที่ประพันธ์เอง มาแล้วกี่เพลงครับ
ค่ะถ้าเป็นเพลงไทยเนี่ยได้แต่งเพลงรำลึกถึง ท่านพ่อครูอนุรักษ์จินดาสิริพันธ์นะคะท่านก็เป็นพ่อครูเป็นกวีของหนึ่งในประเทศไทย
อืม ครับ
นะคะแล้ว เพลงไทยที่เป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ค่ะเดี๋ยว จะทำการเข้าห้องอัด <laughs> วันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้โหโชคดีมากที่บี
ค่ะ ก็เป็นเพลงที่
อ่า
ตอบแทนพระคุณ
ครับ
บิดามารดานะคะ
อืม
ตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์
ครับอาจารย์
นะคะและเป็นเพลงที่แต่งเอง
ครับ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะคะ
อืม ครับครับรวมแล้วกี่เพลงครับอาจารย์รวมแล้ว
ค่ะ รวมแล้วถ้าเป็นเพลงไทย
อืม
สี่ห้า 6 เพลงละค่ะ เพลงไทยนะคะ
ครับ 6เพลง
นอกจากนี้ก็ ยังเป็นผู้ประพันธ์เพลงรวงผึ้งต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 10
อ๋อครับ
นะคะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมันค่ะ
โอ้โหอาจารย์แปลเองเลย
ค่ะ ค่ะ
อื
แต่งเองด้วยแปลเองด้วย
แต่งเองด้วยแปลเองด้วยโอ้โห
ค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการ
ครับ
เข้าห้องอัดนะคะค่ะ
ครับผมทำการบันทึกเสียงนะครับ
บันทึกเสียงค่ะ
ให้สมพระเกียรตินะครับของท่านของรัชกาลที่10นะครับ
ค่ะสมพระเกียรติค่ะ ค่ะ
โอ้โหอาจารย์ ความสามารถนี่ล้นเลยครับอาจารย์นะครับผมและณตอนนี้ครับอาจารย์ ในส่วนของตำแหน่งต่างๆของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีการ แบ่งเวลายังไงครับอันนี้จะได้แบบเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะฮะต่อไปของเยาวชนที่ดูรายการนี้อยู่ครับ
อืม
ว่าเนี่ยอาจารย์บอก มีภาระงานใช่ไหมนอกซึ่งอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะนี่คือเป็นภาระงานที่เป็นตำแหน่งที่อาจารย์ได้รับมอบจากองค์กรภายนอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งด้วยความที่อาจารย์เป็นอาจารย์ผู้ชมที่ผมจะได้ตลอดว่าอาจารย์ก็คืออาจารย์ก็สอนด้วยครับอาจารย์ก็สอนในระดับของอุดมศึกษาด้วย ใช่ไหมครับผมอาจารย์มีวิธีการแบ่งเวลายังไงครับ
ค่ะ ขอเรียนตรงๆทุกวันนี้ดูแลคุณแม่นะคะค่ะท่านก็อายุเกือบ90แล้วค่ะค่ะท่านก็
อืม อืม
นั่งรถเข็นด้วยนะคะ
ครับอืม
ค่ะดูแลคนเดียว24ชั่วโมงค่ะ
อื
ค่ะก็
มครับ
ตอนกลางคืนดึกๆนะคะจะทำงานนะคะ
อืม อืม
ค่ะแต่ตอนเช้ากลางวันเย็นต้องดูแลคุณแม่นะคะ
ต้องดูแลใช่ไหมครับอ๋อก็คือภารกิจอะไรก็แล้วแต่
ค่ะค่ะ
คุณแม่มาที่หนึ่ง
ค่ะคุณแม่เป็นหนึ่งค่ะ
อ่าใช่ครับ
คุณแม่ผู้ให้กำเนิดค่ะ
อ่า ครับเป็นผู้ให้กำเนิดนะครับอันนี้ฟังอืม
ค่ะก็อยากจะฝากให้คนไทยนักเยาวชนไทยนะคะ
ครับ
ให้ตอบแทนพระคุณ
อืม
บิดามารดานะคะสำคัญมากค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
งานเป็นเรื่องรอง
ค่ะ
เป็นเรื่องรองลงไปนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับอาจารย์ผมเลยไม่แปลกใจเลยแต่ว่าทำไมอาจารย์ถึงได้รับนะความไว้วางใจ นะครับความเชื่อถือนะครับความเชื่อมั่นว่าอาจารย์จะสามารถนะครับดำรงตำแหน่งต่างๆนะฮะที่ได้รับมอบหมายมาให้
ค่ะ
ที่ผ่าน จากที่ร้อยเรียงมาตั้งแต่ต้นรายการครับอาจารย์ มีตำแหน่งไหนครับที่อาจารย์รู้สึกว่าทำแล้ว ต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะมากเลยนะครับมีในตำแหน่งไหนบ้างครับพอจะ กระซิบบอกเราได้ไหมครับกระซิบดังๆนิดหนึ่งอาจารย์
โอ้ เวลาทำงานเนี่ยค่ะ
ครับ
ทำอะไรแล้วทำเต็มที่ค่ะ
ครับ
ทุกงานทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ทำด้วยใจทำด้วยความรัก
อืม ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่า แบ่งเวลาเท่ากันนะคะทุกตำแหน่งเนี่ยื
อ ม
ในด้าน ถ้าเป็นด้านสังคมเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยสังคมอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้นะคะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ต้องแบ่งเวลาอาจารย์นะให้ แต่ละหน่วยงานและแต่ละองค์กรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของนี่แหละครับอาจารย์ในส่วนของการใช้ชีวิตนะฮะในฐานะของนักวิจัย นะครับกับการดูแลคุณแม่ นะครับ อาจารย์ทำในช่วงเวลากลางคืนเหมือนกันหรือปัดด้วยหรือไม่ครับเนี่ย
คือช่วงนี้ตอนนี้ดูแลคุณแม่
ครับ
เป็นหลักพนักงานวิจัยเนี่ย
อืม
ถ้าว่างนี่ก็จะทำในตอนที่คุณแม่หลับแล้วอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะเป็นงาน ซึ่ง ถ้าเกิดว่าแต่ก่อนเนี่ย งานวิจัยนี่ทำเต็มที่นะคะทำอยู่ต่างประเทศนะคะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อแล้วที่ว่าอาจารย์ทำกลางคืนนี่คือหมายถึงว่าในช่วงของการสอนออนไลน์ใช่ไหมครับอาจารย์
ตอนนี้ ไม่ได้สอนออนไลน์นะคะ
ไม่สอนใช่ไหมครับอืม
ค่ะแต่ว่าช่วยองค์กรอย่างที่ว่าทางด้านของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็ร่วมกับสหประชาชาตินี่ก็คือมีเรื่องของเอกสารวิชาการในเรื่องของภาวะโลกร้อนวิกฤตโลกร้อนเนี่ยค่ะ
อืม อืม วิกฤตโลกร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปครับอยากจะให้อาจารย์ พูดถึงนะครับ คำว่าจิตอาสาในทัศนะของอาจารย์ครับว่าควรจะมีลักษณะอย่างไรและควรทำอย่างไรบ้างครับเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจิตอาสานะคะ อยากจะ เชิญชวนนะคะ เยาวชนไทย รุ่นหลังๆรุ่นน้องนะคะให้ หนึ่ง ให้มีจิตใต้สำนึกในเรื่องของ สังคมนะคะ ช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยอยากจะให้ รักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ ชาวต่างชาติประเทศต่างประเทศเนี่ยชื่นชม และ ยกย่องนับถือเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่างที่สามเนี่ยอยากจะให้เยาวชนเนี่ยมีความจงรักภักดีนะคะ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของไทยนะคะอันนี้ ต่างประเทศเนี่ย ยกย่องนับถือเป็นอย่างยิ่งนะคะ มีชื่อเสียงอย่างมากประเทศไทยเป็นประเทศที่ สวยงาม มี วัฒนธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ หนึ่งเดียวในโลกนะคะ ก็ขอฝากเอาไว้ให้กับเยาวชนไทยได้เป็น แบบอย่าง นะคะร่วมมือกัน นะคะพัฒนาตัวเองนะคะให้มีความรู้ 2 ช่วยเหลือสังคม และ 3 สืบสานวัฒนธรรมไทยของเราให้ยั่งยืนต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
โอเคครับ <coughs> นี่แหละครับ นะฮะ หญิงไทยในเวทีโลก หญิงไทยที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ และนี่ครับคือหญิงไทย ในยุคใหม่ ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ให้กับวงการศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย ท่านนี้ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุชานีแสงสุวรรณนะคะ และ ท่านอาจารย์
ครับ
ตุ
ครับครับอาจารย์ตู่นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านทีมงานของ BMC TV เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้สละเวลา ให้เกียรติ มา ให้ ความรู้
ครับครับให้
นะคะแล้วก็ให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับครับ ขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับที่เป็นแขกที่รับเชิญที่ทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่อย่างน้อยคนไทย สามารถยืนอยู่บนเวทีโลกอย่างสง่างามได้อย่างอาจารย์ครับโอเคครับหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ